สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง แม็ก คอนโทรลซิ่ง channel นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเจอ เจ้าพอเจริญพัฒนาครับผม บีวายเฮียตุ้ยครับผม โอ้ เกี่ยวข้าว เอ๊ะไม่แน่ใจว่าข้าวอะไร โอ้วิ่งไม่วะ วิ่งไวมากครับพี่น้องเอาป้าอีกแล้วโอ้ เอา เอามาดูเจ้าพอเจริญลุยป่าผือหน่อย โอ้ข้าวยาวไปถึงนู่นพี่น้อง เอาเรามาดูเจ้าพอเจริญต่อครับโอ้ เกี่ยวข้าว นาปังครับคิดว่าเป็นนาปังแล้วเพราะว่าลอยมาเกี่ยวแล้วครั้งหนึ่ง ปากเกี่ยวสามเมตรครับผม โอ้ถือว่าคล่องตัวเลยทีเดียว เอา โซ่สี่สิบแปดข้อครับตัวเดินสิบสองเอชที ไปแท็กหน้าจะอยู่ที่แปดสิบเซน ใช้เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี สองร้อยหกสิบเทอร์โบโอ้ อุ้มสองตันห้าครับพี่น้อง ไปแล้วโอ้ ป่าบังอยู่แล้วพี่น้อง เอาวิ่งครับเกี่ยวไวมากครับพี่น้อง โอ้วิ่งตามก็ไม่ทันครับ โอ้เกี่ยวข้าวประมาณ สามสี่รอบก็เสร็จแล้วครับ เจ้าพอเจริญเราเล่นนาน้อยแล้ววันนี้ เสียงโบหวานเจี๊ยบครับโอ้ ได้ใจได้ใจแล้วครับผม เอา ว้าว บุกป่าผืออีกแล้วพี่น้อง โอ้ เสียงเงียบดีมากครับผมได้ยินแต่เสียงเทอร์โบ ปากเกี่ยวเงียบจิบเลยพี่น้อง ห้องตัวสูงเลยทีเดียว อ่ะเรามาดูขุมพลัง เจ้าพอเจริญพัฒนาต่อครับ โอ้ตรงนี้กำลังลุยป่าผือน้อยอยู่ครับผม โอ้ภาพเงียบมากครับพี่น้องดังนิดนึง พอเจริญพัฒนา บายเฮียตุ้ย นิวสองพันยี่สิบครับผมใครสนใจก็ตามเบอร์โทรเลยครับผม โอ้เสียงนิ่มมากครับ โซ่สี่สิบแปดครับผม ว้าเดินสิบสอง เอช ที ปั๊มยอดฮิตครับ เจ โอ แปด ซี เครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี ปั๊มยี่สิบสาม โอ้ต้นไม้ โอ้หัวมุมมี ลมนิดนึงพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้ ลงไปถ่ายข้างล่างไม่ได้ครับพี่น้อง ต้องถ่ายข้างบนเพราะว่าถนน นาอยู่ล่างครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นนาลอกใหม่หรือยังไง โอ้ โอ้เอา ป่าบังอีกแล้วพี่น้องเอา เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้หน่อยทันไหม โอ้ไม่ทันพี่น้องรอตรงนี้ดีกว่า <laughs> โอ้เสียดายครับผม เอา